สวัสดีค่ะ Terminal Story นะคะ มีสิบวิธีสั่งจิตคิดแบบคนผอมมาฝากกันค่ะ คุณเชื่อหรือไม่ว่าจิตใจของมนุษย์อยู่เหนือทุกสิ่ง คนเราสามารถเลือกสิ่งต่างๆได้เอง ถ้าอยากผอมมาฟังทางนี้กันเลยค่ะ หลักใหญ่ๆในการปฏิบัติมีสามข้อดังนี้ ข้อหนึ่ง อ่านฉลากดูปริมาณแคลอรี่ ลองทำการทดลองกับตัวเองนะคะ ว่ากินอะไรแล้วอิ่ม ร่างกายได้รับสารอาหารที่มากพอ และในขณะเดียวกันปริมาณแคลอรี่ก็ต้องน้อยด้วยนะคะ ข้อที่สอง ก้าวแรกของการกินอาหารโฮลฟู้ด อาหารเพื่อสุขภาพแนวใหม่ ซึ่งมีเรื่องราวของนายแพทย์ท่านหนึ่งที่หายจากมะเร็งต่อมลูกหมาก ด้วยการทานอาหารประเภทนี้นะคะ อาหารประเภทนี้ก็จะเป็นอาหารที่สดปรุงแต่งน้อย คล้ายอาหารชีวจิต หรือเรียกง่ายๆว่าอาหารคลีน ช่วยคุณได้นะคะ ข้อที่สาม เริ่มฝึกจิตสั่งใจมีสิบข้อ คิดแบบคนผอมดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง แปลงสภาพอาหารในความคิด อย่างเช่น เราชอบกินหมู คนปกติทั่วไปก็จะเห็นหมูในภาพของหมูปิ้ง หมูกระทะ ซึ่งคิดแล้วน่ากินใช่ไหมคะ แต่ให้ลองคิดในมุมที่เปลี่ยนไป อย่างเช่น เห็นหมูดิบๆ มีเลือดไหล หมูเป็นตัวตัว จะช่วยลดระดับความอยากกินจากระดับสิบลงมาเหลือระดับสองถึงระดับสามค่ะข้อสอง ซื้อเวลา พยายามซื้อเวลาให้ตัวเองตลอดเวลานะคะ ในเรื่องการกิน ถ้าเราจะซื้อกล้วยทอด ลูกชิ้นทอด เราก็ลองแบบกลับไปคิดสักนิดนึงว่าเราอยากกินจริงๆหรอ ถ้าอยากกินจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ ค่อยกลับมาซื้อแล้วทานทีละนิดนึงก็พอค่ะ ข้อสาม ทำให้ตัวเองอิ่ม สำหรับบางคนที่พยายามควบคุมน้ำหนักโดยไม่กินอะไรเลยปรากฏว่าตะบะแตก กินอันนี้นิด กินอันนี้หน่อย มารวมกัน กลายเป็นแคลอรี่มากกว่าอาหารที่ควรได้รับต่อวันเสียอีก แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาทีค่ะ ข้อที่สี่ สร้าง mindset ให้อาหารที่ควรกิน ถ้าไม่ชอบผักก็ลองดูว่าผักอะไรที่น่ากิน น่าสนใจ และนำไปทำอาหารเมนูสุดอร่อย หรือจะไปจิ้มกับน้ำพริก บางคนอาจนึกถึงความงดงาม สีของผักต่างๆ แล้วจะได้เจริญอาหารมากขึ้นค่ะ ข้อที่ห้า ภาษาช่วยคุณได้นะคะ ภาษาก็มีความสำคัญ ถ้าเมนูไหนไขมันเยอะๆ เราก็ลองคิดว่าเมนูเนี้ยชื่อเมนูว่าอาหารไม่ดีหรือเราจะบอกตัวเองว่าน้ำตาลคือยาพิษทุกครั้งที่กินน้ำตาลให้คิดว่าน้ำตาลคือยาพิษ แต่เราก็ไม่ต้องบอกคนอื่นนะคะ แค่บอกใน mindset ของเราก็พอค่ะ ข้อที่หก รู้สึกรักตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออร์แกนิก เติมพลังสะอาดให้ร่างกาย เป็นความรักความห่วงใยที่เรามอบให้กับตัวเองค่ะข้อที่เจ็ด รู้เหตุรู้ผลในการกิน ว่าเรากินเพื่อดำเนินชีวิต ไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยจนเพลิดเพลิน แล้วกินจนเกินปริมาณอาหารที่ควรได้รับในแต่ละวันค่ะ ข้อที่แปด เคี้ยวช้าๆ ให้เวลาในการกินอาหาร มีสมาธิ เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวนานครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อคำนะคะ ข้อที่เก้า สร้างเงื่อนไขในการกิน เราต้องมีรสนิยมในการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพให้สูงเข้าไว้ค่ะ คำนึงถึงว่าการกินอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเสี่ยงต่อโรคร้ายสารพัดเลยนะคะ ข้อสิบ สร้างทางเลือกให้กับชีวิต เราควรเลือกทางของตัวเองอย่างชัดเจน มีจุดยืน ควรเลือกอาหารเวลาหิว เช่น ผักผลไม้ โยเกิร์ต แทนการเลือกน้ำหวาน หรือช็อกโกแลตค่ะ สิบ วิธี ลองเอาไปทำตามกันดู ได้ผลอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา